สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูป๊อปอายค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องต่างๆกันนะคะ เรามาขยับเนื้อขยับตัว เพื่อให้ร่างกายของเราตื่นตัว พร้อมรับการเรียนรู้กันดีกว่าค่ะ เรามาเคลื่อนไหวประกอบเพลง สุขบัญญัติ 10 ประการกันดีกว่าค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปขยับเนื้อขยับตัวกันดีกว่า
สุขบัญญัติ10ประการสุขบัญญัติ10ประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาด เราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่ง ล้างมือก็เรื่องใหญ่ จะกินอะไรต้องสะอาด ไม่หวานไม่มัน เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าทีบุหรี่ก็โนลูกเดียว อีกการพนันสำคัญต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยว มีเพียงใจเดียวให้กับแฟน อย่าประมาทมันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใจน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคม ให้โลกลือครอบครัวคนไทย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ คุณครูป๊อปอายนะคะ จะพาเด็กๆ ไปเข้าเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็ยังเรียนกันอยู่ในหน่วยของตัวเราค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูป๊อปอายจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในเรื่องการปฏิบัติตนให้มีพลานามัยที่ดีตามสุขบัญญัติ 10 ประการค่ะ ว่าแต่เด็กๆรู้จักสุขบัญญัติ 10 ประการไหมเอ่ย ว่าสุขบัญญัติ 10 ประการนั้นคืออะไรและมีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณครูป๊อปอายนะคะ จะพาเด็กๆทุกคนเนี่ยไปเรียนรู้กันค่ะว่าสุขบัญญัติ 10 ประการนั้นมีอะไรบ้าง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด ข้อที่ 2 รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง ซึ่งเราควรแปรงฟันหลังรับประทานอาหารทุกครั้ง หรือควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง ข้อที่ 3 ล้างมือให้สะอาด ก่อนกินอาหารและหลังการขับถ่าย ซึ่งการล้างมือที่ถูกวิธีมีทั้งหมด 7 ขั้นตอน คือ 1. ฝ่ามือถูฝ่ามือ 2. เอาฝ่ามือถูหลังมือ และนิ้วถูซอกนิ้ว 3. เอาฝ่ามือถูฝ่ามือ และนิ้วถูซอกนิ้ว 4. เอาหลังนิ้วมือ ถูฝ่ามือ 5. ถูนิ้วหัวแม่มือ 6. เอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ 7. ถูวนรอบๆข้อมือ ข้อที่ 4 กินอาหารสุกสะอาด ปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดสีฉูดฉาด ข้อที่ 5 งดบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสามส่อนทางเพศ ข้อที่ 6 สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ข้อที่ 7 ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท เวลาข้ามถนน ควรข้ามทางม้าลาย นั่งรถยนต์ ควรนั่งอยู่กับที่ให้เรียบร้อย และคาดเข็มขัดนิรภัย และเวลาซ้อนรถจักรยานยนต์ ควรสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งนะคะ ข้อที่ 8 ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพประจำปี ข้อที่ 9 ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ ข้อที่ 10 มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม ทิ้งขยะให้ถูกที่ และแยกขยะก่อนทิ้งทุกครั้งนะคะ และนี่นะคะก็คือสุขบัญญัติ 10 ประการนั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กๆนะคะก็ได้เรียนรู้ได้รู้จักกับสุขบัญญัติ 10 ประการกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณครูป๊อปอายมีแบบทดสอบง่ายๆนะคะ มาให้เด็กๆได้ทำร่วมกับเพื่อนๆ และได้ทำไปพร้อมๆกับคุณครูป๊อปอายด้วยค่ะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ชุดฝึกสุขนิสัยและประเมินตนเอง ข้อที่ 1 ถ้าร่างกายสกปรกเด็กๆจะทำอย่างไรคะ ระหว่างอาบน้ำกับนอน ถูกต้องค่ะ เราต้องอาบน้ำ ข้อที่ 2 ก่อนนอนเด็กๆควรทำอะไรคะ ระหว่างแปรงฟันและแอบอมลูกอม ถูกต้องค่ะ เราควรแปรงฟันก่อนนอนค่ะ ข้อที่ 3 หลังจากขับถ่ายหรือปัสสาวะ เด็กๆควรทำอย่างไรคะ ระหว่างแปรงฟันและล้างมือ ถูกต้องค่ะ เด็กๆควรล้างมือหลังจากทำธุรกิจส่วนตัวแล้วนะคะ ข้อที่ 4 อาหารแบบใดที่เด็กๆควรรับประทาน ระหว่างอาหารมีประโยชน์ เนื้อนมไข่ และอาหารสีเข้ม ถูกต้องค่ะ เด็กๆต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น เนื้อ นม ไข่ค่ะ และข้อสุดท้าย ข้อที่ 5 เมื่อเด็กๆทานขนมเสร็จแล้ว เด็กๆควรนำขยะไปทิ้งที่ใด ระหว่างทานที่ไหนก็ทิ้งที่นั่นเลย และนำขยะไปทิ้งในถังขยะค่ะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆต้องนำขยะไปทิ้งที่ถังขยะทุกครั้งนะคะ โอ้โห เด็กๆทุกคนเนี่ยเก่งมากๆเลยค่ะ ตอบถูกทุกข้อเลย คุณครูป๊อปอายให้ดาวเด็กดีไปเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของคุณครูป๊อปอายแล้ว ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ